ข้าวมันไก่ค่ะ วันนี้นำเสนอข้าวมันไก่นะคะ
น้ำจิ้มเด็ดค่ะ
น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ
ค่ะ
ครัวตามใจฉันค่ะ
อ๋อ <laughs> นี่นะคะ เออน่ากินมากค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวมันไก่กันนะคะ
เออด้วยสูตรเด็ดข้าวมันไก่สูตรเด็ดนะคะสูตร
ด้วยสูตรเด็ดตามใจฉันค่ะ
<laughs> สารที่เตรียมไว้อัน
ล้าง
นี้ล้างยัง
ล้างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้คือข้าวสารที่เขาล้างไว้แล้วเดี๋ยวจะเอามาหุง
ค่ะ
ด้วยน้ำมันไก่ที่เรา อัน
พอทำข้าวมันไก่
อ๋ออันนี้เขาจะทำข้าวมันไก่
อ่า
อันนี้ก็คือทอด
ทอดเอาน้ำมันไก่
เอาน้ำมันไก่
ขิงกับกระเทียม
อันนี้คือเจียวขิงกับกระเทียมกับกระเทียม
ขิงกับกระเทียม
ขิงกับกระเทียมนะคะอ๋อพอคั่วอันนี้ได้ที่แล้วก็เอาข้าวเดี๋ยวเราเอาข้าวใส่อย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะเป็นข้าวอันนี้เอาข้าวลงผัด อันนี้เอาข้าวลงไปผัดกับกระเทียมแล้วก็ขิงที่เจียวไว้
ใส่เกลือใส่พริกไทยลงไปค่ะแล้วแต่ชอบ
อ๋อ อันนี้ก็คือแม่ครัว รู้1ช้อนชาเนาะได้ไหม
ค่ะได้ไม่ถึง
ไม่ถึงก็ใส่พอประมาณถ้าเรารสชอบรสจัดก็ใส่เยอะหน่อยอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พริกไทยกับเกลือ
พริกไทยเกลือแล้วก็กระเทียมแล้วก็ขิง
อ่า
ขิงใช่ไหมที่เราทำขิง
ขิงกับกระเทียมเจียวอะใช่ไหม
ค่ะนี่ก็เติมรสดีไปหน่อยก็ได้ให้มันมีรสชาติข้าวเหลืองเวลาหุงไปมันก็
อ่า ถ้า มันก็จะเหลืองสวยโอ้กลิ่นหอมมากอันนี้คือไก่ที่เขาเตรียมไว้นะคะ
ค่ะ ปกติต้องต้มน้ำไก่ก่อนแล้วก็ผัด
อ่าอ่าเพื่อเครื่องหอมอะเราอยากใส่อะไรก็ใส่ใช่ไหมพวก
ใส่ให้ ค่ะ เพื่อไม่ให้มัน
อันเนี้ยเพื่อให้น้ำซุปมันอร่อย อันนี้ก็คือใช้หอมหัวใหญ่
คาวนิดนึง
ใช้หอมหัวใหญ่ใช้ผักชีใช่ไหม ก็คือต้ม อันนี้ก็จะต้ม
ต้ม
พอเครื่องหอมมันก็จะมีใบชีมี
ใส่ผักชี
หอมหัวใหญ่
แก้กลิ่นแก้คาว
เออ จะได้ไม่คาวและน้ำ
เติมเกลือไปหน่อยนึงให้มันมีรสชาติ
อ่า อ่า อันนี้ก็เติมเกลือ เพิ่มรสชาติเข้าไปอันนี้ก็เริ่มใส่ไก่แล้วพอน้ำพอแล้วนะ
น้ำเดือดปุ๊บ
อ่าอันนี้คืออะไรคะ
ซีอิ๊วขาวค่ะ
อ๋ออันนี้เติมซีอิ๊วขาวหน่อยนึง
จะได้มีสีสัน
น้ำจิ้ม สูตรน้ำจิ้มนี่มีอะไรมั่งคะเนี่ย
มีขิงมี เต้าเจี้ยวมีซีอิ๊วดำหวานค่ะแล้วก็มี กระเทียม น้ำตาลปี๊บค่ะแล้วก็น้ำกระเทียมดองค่ะ
อืม
เอามาปั่นปั่นแล้วก็มาต้มให้สุกค่ะ
ก็คือเอามาปั่นใช่ไหม อ๋อ
น้ำตาลปี๊บกระเทียมดองถ้าเติมใจชอบถ้าใครอยากได้ถ้าใครอยากเติมน้ำส้มสายชูก็เติมได้
อ๋อ อืม
ถ้าไม่กินน้ำส้มสายชูก็ใส่มะนาวค่ะนี่ใส่มะนาวค่ะน้ำส้มสายชูช้อนชาประมาณ
เอา อืม
มะนาว2 ลูก
อืม นี่อันนี้คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดมากแซ่บมาก <laughs> นี่ก็คือเตรียมหุงข้าวแล้ว
อ่า
และน้ำนี่ใส่ไงคะพอท่วมข้าวหรือยังไง
ก็ตัก ท่วมข้าวขนาดข้อนิ้วมือ
อ๋อ ก็คือ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำซุปอันเนี้ย เอาไปหุงข้าว อันเนี้ยคือข้าวจะมันๆเม็ดข้าวจะออกมันเลยเนาะ
ค่ะ
เออมันวาว ตักน้ำซุป
ซุป
เพื่อเอาไปหุงข้าว เสร็จแล้วอันนี้ก็คือคนให้มัน
ให้มันเข้าเลยนี่สุกแล้วสวย
โอ้ยสวยงาม ออกสีเหลืองทองอะเนาะ
สีเหลือง โอ้สุกโอเคเลยเนี่ย
อืม <laughs>
สวยแล้วสวยแล้ว
อ่าใช่ ใช่ไหมเดี๋ยวเอาไปน็อกในน้ำเย็น เพื่อให้ไก่สีสวยแล้วก็
ให้มัน
รสชาติดีอืม อืม อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะ
ออกหมัก
นี่เนื้อมันจะใสๆเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะเราตักออกก็ทาน้ำมันไว้
อ๋อ อ๋อเสร็จแล้วก็ตักพักไว้
ให้น้ำมันแห้ง
เออให้มันสะเด็ดน้ำโอ้ยเนื้อจะใสมากเลยอะ
ๆพรุ่งนี้เราก็
ไก่จะเนื้อใสมากเลยเนี่ยเต่งเนื้อเต่งมากไว้เพื่อให้สีมันสวยจะได้ไม่แห้ง
พรุ่ง
หนังไก่จะได้ไม่แห้งติดอย่างเงี้ยให้ อ๋อ รักษาความชุ่มชื้นของ ไก่ไว้ เคล็ดลับคือเอาน้ำมันมาทาไว้ ถ้าเราไม่มีน้ำมันไก่เราก็ใช้น้ำมันพืชอย่างเงี้ยได้ใช่ไหม
ได้
คือหัวไชเท้าที่เราจะใส่ต้มทำน้ำซุป อันนี้หัวไชเท้าก็คือต้ม
แล้วพี่
ใช่ไหม
จัดเสิร์ฟค่ะ
<laughs>
เนี่ย
นี่โอ้ยสวยงามสว่ยงามค่ะท่าน
เอาแตงใส
นี่สวยงาม นี่นะคะ
พร้อมเสิร์ฟค่ะข้าวมันไก่ค่ะ
เรามากินกันเดี๋ยวมาเริ่มกินเดี๋ยวมาลองชิมนะคะ
แล้วค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ